ตอนแรก กะว่าตอนนี้จะเป็น ทำงานเกี่ยวกับระบบ control อันนี้ก็ นึกขึ้นได้ว่าปลั๊กที่สั่งซื้อมาไม่ค่อยดีท่านผู้ชม มันเป็น เวลาเราใช้งานจริงๆพอเสียบลงไปนั้นไม่ค่อยล็อกแล้วอ้าไม่ดีผมก็เลยเอามาใช้ตัวนี้ซะเอาสั่งซื้อตัวนี้มาใช้กับ ปลั๊ก ภายในบ้านนะครับเพราะว่า มันไม่ work กับไอ้ที่สั่งซื้อมาที่สำเร็จรูปไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อ่าอันนี้พอเข้าไปอยู่ในนี้แล้วมันไม่ค่อยอยากออกแล้วเดี๋ยว งัดยังไง <laughs> ตัวนี้แย่ไปเลย เออพอมาอยู่แบบนี้แล้วไม่ค่อยอยากออก ตอนตอนแรกให้ให้ล็อกไม่อยากล็อกตอนนี้ทำงัดถ้าบินเลยครับนี่บินท่านผู้ชมเดี๋ยวผมลองอันนี้ดูก่อนนะ เราต้องเอาอะไรวาดไว้นะถ้าไม่วาดเวลาเราเจาะมันก็จะ เพี้ยนไปเลยเดี๋ยวเราเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาฝามันนะ ฝาประกบก่อน ถ้าจะ ให้ดีน่าจะเดี๋ยวดูก่อน อันนี้หันด้านสลับด้านกันเนาะ ด้านนี้กับด้านนี้ อย่างนี้ปะถึงจะโอเคครับ คือเอาปุ่มนี้เข้าข้างในอันนี้ด้านนอกเวลาเราเสียบ ด้านนอกมันก็จะพอได้ไม่ไม่ต้องมีปุ่มนี้ ถ้ามีแค่สองปลั๊กมันก็จะห่างกัน อันนี้อยู่ประมาณนี้เนาะ ผมก็กะว่า ให้ตรงล็อกพอดีนะครับท่านผู้ชม เราแบ่งกันคนละครึ่งนะ ผมจะลองจัดสรรดูว่าถ้าแบ่งกันแล้วมันจะจะได้ไหมพอดีไหม ถ้าไม่แบ่งคนละครึ่งก็จะขันน็อตลำบากนะ มันจะแบ่งไว้คนละครึ่งแล้วกัน ประมาณนี้ครับ นี่เนาะน่าจะอยู่ได้ประมาณนี้ถ้าเล็งตาเปล่านะครับผมก็จะ เล็งด้วยตาเปล่าเอาเข้าๆไปก่อนแล้วก็จะใช้ระบบการเอาเมจิกวาดนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะออกมาอย่างนี้ ก็เมื่อสักครู่นี้มัน มันนี่จัดก็ ไม่ได้ปรับที่โทรศัพท์เนาะ นี่ฮะก็ประมาณนี้แหละผมจะ เจาะแล้วก็จะวัดดูดีๆแล้วก็เอาให้กึ่งกลางนะครับนี่ กึ่งกลางประมาณนี้แล้วก็มาทำการเจาะกันเลยนะครับ เราก็ทำการ mark จุดก่อนนะครับ mark จุดเพื่อทำการเจาะ ก็ <laughs> ตัดตะเลิดท่านผู้ชมตอนแรกกะว่าจะเอากึ่งกลางนี้ ทิ้งไว้อย่างนี้พอดีตีเส้น เอา ไอตัวลูกหมูนี่เจียตะเลิดเลย แต่ดียังไม่ขาดครับ <laughs> ก็ยังเหลือ <laughs> เออ แต่ว่าขาดไม่ได้ว่าอันนี้มาเขาพิจารณาโอเคอันนี้ให้งานได้ปกติเอาให้งานครับอาจจะมีปัญหาอันนี้เป็นการแรกว่าเราทำเรื่องการทำการเรื่องนะเราจะมีปัญหาเป็นปัญหาเนี่ยก็น่าจะมีการหาร้านกับลองดูก่อนว่าเขาทำงานได้ประมาณนี้อันนี้ก็ทำการผมล็อกถ้าล็อกเข้าไปก็ได้มันก็จะทำการเราเรื่องหน่อยขอไปแก้กันความเรื่องจะทำกันเดี๋ยวยังต้องทำผมจะไม่ทำไม่ได้เราว่าเรารับรอบรอบหลังไม่ได้จริงเราอาจจะไม่ที่ข้างในมันมีปัญหาอย่างนี้มันก็สามารถที่ปิดปิดได้ตรงนี้มันจะเสียนิดนึงก็คือเปลี่ยนไปเราตัดเลยดีกว่าเดี๋ยวมันเข้าไปด้วยเราสามารถเลื่อนได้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 ประมาณนี้ แต่ก็ ชิดนะชิดอยู่ประมาณนี้ นะฮะ ก็ลองลองลองปิดดูก่อนนะครับลองปิดดูก่อน ตัวนี้ตัวนี้ชิดไปฝั่งนี้ถูกต้องแล้วแต่ตัวนี้ชิดมาฝั่งนี้นะครับ แล้วเราต้องจับดูว่าอ่าพื้นที่มัน ได้ไหม เดี๋ยวเราลองลองดูก่อนนะท่านผู้ชมลองดูใหม่อันนี้ลงลงพอดีแล้วนะ อ่ะอันนี้ลงพอดีเลยครับลงพอดีเป๊ะเลยครับเมื่อกี้ไม่ลงนะไม่ลงล็อกอย่างนี้นะครับนี่อันนี้ลงล็อกแล้ว ลงล็อกแล้วเราก็จะลองดูตัวนี้นะครับ ลองดูว่าอ่ากระดาษ กระดาษก็หลุดออกมานะครับลองดูว่ามัน มันจะเข้ากันได้ไหมนะครับนี่ อันนี้อย่างนี้นะครับนี่ มันน่าจะ อ่าทิ้งช่วงนะครับทิ้งช่วงเพราะว่ามันห่างกันแล้วเมื่อสักครู่มันไม่ห่างก็เลยเลยชิดนะครับเดี๋ยวดูดูด้านหลังนะ ด้านหลังก็ชิดหมดแล้วนะครับ อืมแล้วเราต้อง ต้องเยื้องตัวนี้ตัวนี้มันบานใหญ่นะครับขยับตัวด้านในเพื่อที่จะให้ตัว ตัวนี้เขาชิดติดกันนะครับตัว ขอบไม่ให้ไม่ให้มันดูน่าเกลียดนะครับไม่ให้มันชิดติดอย่างนี้ ให้ อันนี้ตัวนี้ไปนะครับ อ่ะได้แล้วผมก็หาตัวขับเขี้ยวนี้หาที่ทำแล้วของนั้นมา โอเคแล้วขยับขยายตัวนี้ได้นะ อืม เราก็บีบก็หากันได้ นี่ครับชิดละนี่ฮะ อาจจะเยื้องหน่อยนะครับมันเจาะรูเจาะการเจาะไม่ตรงกันไม่เป็นไรเราเอามาใช้งานเองนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะไม่มีปัญหาแล้ว อันนี้ ตัวที่เราต้องเอาออกก็คือตัวนี้ เพื่อที่เราจะยึดสกรู สกรูด้านในเข้ากับแผ่น อ่าเขาเรียกว่า กระดานอัดเนาะกระดานอัดครับเดี๋ยวเราไปหากระดานอัดก่อน ของ
ได้เลยนะครับผมสวัสดีอีกครั้งหนึงครับสวัสดีคนที่เข้ามาดูนะครับผม
นี่นะ ถ่ายจากตรงนี้มานี่ นี่
สั่งซื้อได้เลยนะครับผมในไลฟ์สดนะครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีคนที่เข้ากำลังมาดูสินค้านะครับในไลฟ์สดนะครับตอนนี้ไลฟ์สดเรากำลังขายสินค้าเกี่ยวกับสเต็นท์ชายมากกว่าแปดชิ้นนะครับผมมากกว่าแปดรายการนะครับสนใจสามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ
สุวรรณภูมิ และบริเวณ